春蓬府因为新冠疫情爆发，决定暂时关闭旅游景点。昔日繁华的皮塔岛上也没有了游客的身影，导致民宿业者这段时间只能通过海鲜深加工和网上卖货获得收入。
นักท่องเที่ยวมาไม่ได้ครับ ปิด ปิดเกาะก็ประมาณช่วงไอ้ระบาดหนักนะครับ เลย ชาวบ้านก็เลยต้องออกทะเล ได้ได้ผลผลิตมาก็ต้องทำตากแห้งครับ ตากแห้ง เพื่อจะขายส่งขายออนไลน์ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวไม่มีก็ต้องส่งขายออนไลน์ครับ
春蓬府共有三十一个乡村旅游景点，使得春蓬府成为泰国南部重要的旅游二线城市。虽然目前乡村旅游景点没有了收入，但大部分民众都相信新冠疫情过后，当地旅游业会迅速复苏。
เราหยุดก่อน หยุดเพื่อถ้าโรคไม่เข้ามาเนี่ย เราป้องกันตัวเองได้และต่อไปเนี่ย เราจะทำงานได้เต็มที่ มันจะปลดความปลอดภัยและสองเนี่ยการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยเขาไม่ได้ทำทุกคนไงพอไม่ได้ทำทุกคนเนี่ยสมมติว่าเหมือนเกาะพิทักษ์แบบเนี้ยเขาทำแค่ยี่สิบห้าหลัง แต่เกาะพิทักษ์มันมีส่วนเชื่อมโยงทั้งหมด พอเชื่อมโยงทั้งหมดปูมปั๊บเราก็กลัวไงก็เลยสั่งหยุดและผมบอกว่าณวันนี้เนี่ยถามว่ามีปัญหาไหมมันไม่มีปัญหาเรื่องการท่องเที่ยวโดยชุมชน เพราะเราทำการท่องเที่ยวเรามีภูมิคุ้มกันหนึ่งมีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการแปรรูปอาหารนะมีแปรรูปอาหารและตลาดเราอยู่ในกำมืออยู่แล้วเพื่อนักท่องเที่ยวแหละ นักท่องเที่ยวคือกำเนิดเราก็โทรถามเขาแล้วก็ขายสื่อออนไลน์ไปเราก็ทำพลิกวิกฤตเปิดเป็นโอกาส
此前，在通往泰国南部的亚洲公路二号路边，有很多销售水果的水果摊，几乎每个县市都有。最为知名的是朗诵县。目前，这些水果摊也加强防护措施，避免游客购买时相互感染。
ก็เราต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะให้มีการค้าขายเกิดขึ้นได้ก็ต้องใส่แมสต้องใส่น้ำยาล้างมือบ่อยๆเวลาลูกค้ามาเราก็ต้องใส่แมสเตรียมใส่ไว้เลยค่ะเพื่อป้องกันโรคแล้วก็จาก การที่เราขายทุเรียนเสร็จเราก็ล้างมือ ทุกครั้ง
春蓬府政府也竭尽全力进行新冠疫情防控，制定春蓬同心防控新冠的工作目标，从家庭、社区和社会层面层层防控，并提出及时发现、及时消除新冠疫情的口号。
จริงๆแล้วเนี่ยระบบที่ในชุมพรเราเป็นเป็นเป็นต้นต้นแบบและเป็นตัวอย่างได้จริงๆ ก็คือในเรื่องของระบบเฝ้าระวัง นะครับ ระบบเฝ้าระวังเรามีอยู่สองส่วน คือเฝ้าระวังเชิงรุกกับเฝ้าระวังเชิงรับนะครับ การเฝ้าระวังเชิงรุกหมายความว่าเราจะมีการดักจับคนที่เข้ามาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด หรือว่าพื้นที่ที่มีการระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็เข้ามามีการดักจับนะครับ เพื่อที่จะประเมินความเสี่ยงเขา หากเขามีความเสี่ยงสูง ก็คือหนึ่งมีประวัติเสี่ยงมีอาการเสี่ยง นะครับ มาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด มาจากพื้นที่เสี่ยงและและมีประวัติเสี่ยงนะครับ และมีอาการเสี่ยงทุกรายที่เข้ามาในระบบของเฝ้าระวังเชิงรุกเนี่ยเราจะออกหนังสือกักตัวเขาทุกราย นะครับ แล้วก็จะมีการตรวจหาเชื้อ พี ซี อาร์ ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ตรวจหาเชื้อทุกคน เราก็พบผู้ติดเชื้อจากช่องทางนี้ด้วยนะครับ ระบบเฝ้าระวังเชิงรับ เชิงรับหมายความว่าตอนนี้ทุกโรงพยาบาลในจังหวัดชุมพร เราเอื้อให้โดยผ่านทางคลินิกโรคหวัดของทุกโรงพยาบาลในจังหวัดชุมพร รวมทั้งโรงพยาบาลเอกชนนะครับหากท่านรู้ตัวหรือว่ามีสงสัยตัวท่านเองว่าท่านมีความเสี่ยงนะครับ ท่านสามารถเดินเข้าเข้าไปที่ทุกโรงพยาบาลได้ แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งทุกวันของทุกโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ไปบอกจะมีเจ้าที่สอบสวนโรคเบื้องต้นให้ท่าน นะครับ แนะนำให้ท่านรับการตรวจหาเชื้อโควิดให้ฟรีทุกคน นะครับ เหตุผลก็เพราะว่าหลายๆคนเดินเข้าไปตรวจเองโดยที่ไม่รู้วันเวลาที่เหมาะสมในการตรวจ บางครั้งเราได้รับเชื้อขึ้นมา แต่ว่าเราไปตรวจในวันวันที่ไม่เหมาะสมนะครับ เช่นในวันที่วันหนึ่งสองวันที่ไปสัมผัสผู้ติดเชื้อมาตรวจปุ๊บผลเป็นลบ เราก็โชว์ผลว่าผลเป็นลบ แต่จริงๆแล้วในกระบวนการสอบสวนโรคนั้นมันไม่ใช่ มันต้องได้วันเวลาที่เหมาะสม ดังนั้นช่องทางการการเฝ้าระวังเชิงรับ เราก็จะเจอผู้ป่วยนะครับ การเฝ้าระวังทั้งเชิงรุกและเชิงรับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของทุกๆที่ ถ้าเราดักจับเจอก่อนนะครับ แล้วเราดำเนินการควบคุมก่อน การระบาดจะไม่เกิดขึ้นนะครับ หาให้พบจบให้เร็ว นี่คือหลักการของการควบคุมโรคระบาด
此外，春蓬府还出台一系列疫情防控措施，避免新冠疫情传播，控制输入性疫情影响区域。
มาตรการ ของจังหวัดชุมพรก็คือเราให้มีการลง คิว อาร์ Code Save ชุมพรนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูล ให้ในการสอบสวนโรคนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันในพื้นที่ภายในเองนะครับสถานบริการผับบาร์คาราโอเกะเราก็ให้หยุดนะครับ ร้านอาหารเราก็ให้เปิดเป็นเวลาแล้วก็ไม่ให้จำหน่ายสุรานะครับมาตรการ ทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างการล้างมือนะครับก็ให้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเหมือนกับทุกจังหวัดครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าเราสามารถควบคุมโรคและไม่ให้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ได้นะครับก็คิดว่าชุมพรอาจจะเข้าสู่สถานการณ์ปกติ แต่ถ้าการแพร่ระบาดยังรุนแรงเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการเตรียมการทั้งในเรื่องของ Hospital แล้วก็คาดว่าจะเตรียมการในเรื่องโรงพยาบาลสนามไว้รองรับ แต่ก็ภาวนาว่าให้ สถานการณ์ได้จบลง โดยเร็วนะครับไปสู่ภาวะปกติกันทุกจังหวัดด้วยครับ
在各方共同努力下，让春蓬府这个泰国南部地区的门户能够及时调整、及时应对新冠疫情，成功度过新冠疫情危机，并以新常态迎接游客的到来。
ต่างคนต่างระวังและดูแลกันทุกบ้านเลย
อยากให้โรคโควิดได้หายไปเร็วๆค่ะ เพื่อที่จะได้มีการค้าขายที่ดีเกิดขึ้น ใหม่อีกครั้งค่ะ